ที่สุดแห่งรัก ความรักคือการให้ การเสียสละซึ่งความสุขของตนเอง เพื่อให้คนที่เรารักมีความสุข ไม่ว่าจะลำบากเท่าไหร่ หรือแม้แต่เวลาที่บุคคลที่รักมีความทุกข์ ตนเองย่อมทุกข์มากกว่า และจะรีบขวนขวายหาวิธีดับทุกข์ บรรเทาทุกข์ให้แก่บุคคลที่ตนเองรัก ตามกำลัง ตามสติปัญญา และจะไม่ประพฤติตนที่เป็นเหตุให้บุคคลที่ตนเองรักเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นรักในฐานะอะไร สถานะใดๆก็ตามที นั่นคือรักแท้ที่ไม่มีสิ่งใดเจือปนแอบแฝง ที่สุดแห่งรักหมายถึงความรัก ความเมตตาสงสาร เดินทางมาถึงที่สุด จนเกิดเป็นสติปัญญามองเห็นเป็นเวทนา เห็นสัจจะความจริง เกิดความทุกข์ และสุดท้ายคือความไม่เที่ยง นั่นคือไตรลักษณ์ ความว่ารักนี้เองเป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ในชีวิตประจำวัน 60% ของความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง และด้วยความไม่เที่ยงนี้เอง บุคคลที่เรารักทั้งหลายทั้งปวงนั้น ย่อมจากเราไป ไม่เขาก็เรา ไม่วันใดก็วันหนึ่ง สุดท้ายก็คือความว่างเปล่า ท้ายสุดไม่ว่าจะเป็นบุคคล สัตว์ วัตถุ สิ่งของ หรือแม้แต่ร่างกายของเรา เมื่อมองพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา คน วัตถุ สิ่งของ ที่ว่าไม่ใช่ก็เพราะว่ามันไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป เปลี่ยนแปรไปตามกาลเวลาที่หมุนเป็นวัฏจักร ตามกรรมดี กรรมเลว เวียนวนไปเรียกว่าสังสารวัฏที่ไม่มีวันสิ้นสุด และนี่คือสัจธรรมความจริงแห่งทางสายกลาง จากหนังสือนาฬิกานิพพาน ภาคเสียงอ่าน